สวัสดีครับ จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ ไปที่ไหนสายพันธุ์อะไรนะครับ มีกี่สายพันธุ์ไปดูกันนะครับ สายพันธุ์วันนี้นะครับ ก็จะเดินทางไปภาคกลางนะครับผม ไปที่เขตบางกะปิ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ นี่น่ารักไหมครับผม สายพันธุ์วันนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ สี่ สายพันธุ์ด้วยกันนะฮะ เรามาดูนะครับ ตัวสีขาวนะครับ แต่มีสร้อยคอสีดำนะครับ สายพันธุ์นี้เขาเรียกว่าไก่ไข่ไลท์ซัสเซ็กซ์นะครับผม ซึ่งไก่ไข่ไลท์ซัสเซ็กซ์นะครับ ก็จะมีลำตัวสีขาว สร้อยคอสีดำ ปลายปีกปลายหางก็สีดำนะครับ โดยลำตัวก็จะเป็นสีขาว จะเป็นไก่โครงสร้างใหญ่นะครับ นี่จะเป็นสายพันธุ์มาจากอังกฤษนะฮะ โดยตัวผู้จะมีน้ำหนักมากถึง สี่ถึงห้า โลเลยนะครับ ส่วนตัวเมียประมาณ สามถึงสี่ โลนะครับ นี่เราก็จะส่งแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนสายพันธุ์อื่นนะครับ เราก็จะมีไก่ดำเคยูภูพาน แต่เมื่อลูกค้าไปเลี้ยงนะครับ นี่ผมก็จะอัปเดตการเลี้ยงในสุ่มไก่แบบนี้ให้เลยนะฮะ นี่ก็จะมีไก่ดำเคยูภูพานนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัวสีขาวๆเหล่านั้นนะครับ แต่มีปากและแข้งสีดำนะครับ จะเป็นไก่ดำขนสีขาว หรือเราเรียกว่าไก่ดำเคยูภูพานนะครับ เป็นไก่ที่มีการปรับปรุงโดยจากศูนย์พระราชดำริภูพานนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผม สายพันธุ์นี้นะครับเลี้ยงง่ายและโตไวนะฮะ และที่สำคัญคือไข่ดก นี่ดูจากมุมสูงนะครับ น้องไก่แข็งแรงมากๆเลยนะครับผม ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ น้องไก่ก็จะอ่าค่อนข้างดีนิดนึงนะครับ ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นไก่ไข่โรสแลนเรดแบบตัวนี้ครับ คือลูกค้าจะสั่งเอาไว้ทานไข่นะครับ แล้วก็เลี้ยงหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผมนี่ไก่ไข่โรสแลนเดนนะครับ จะเป็นสายพันธุ์อเมริกานะครับ เป็นไก่ไข่ที่เชื่องนะครับ ให้ไข่ดกฟองใหญ่ นี่เป็นไงครับ ขนสีน้ำตาลแดงเข้มเลยนะฮะ น่ารักมากๆเลย เราก็ไม่ดุร้ายนะครับ เชื่องนะครับ สามารถจับได้นะครับ ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไก่ไข่ออสตราลอปนะครับ ไก่ไข่ออสตราลอปตัวนี้ครับ จะเป็นลักษณะของสีบลูนะครับผม นี่เป็นไงครับ น่ารักมากๆเลยนะฮะ โดยสีบลูตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ จากประเทศออสเตรเลียนะครับ โดยไก่สายพันธุ์นี้จะมีรูปร่างอ้วนกลมนะครับ นี่เป็นไงครับ ตาดำหงอนจักนะครับ โดยตัวผู้นะครับ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ประมาณที่ สามจุดสอง ถึง สี่จุดหนึ่ง กิโลกรัมครับ ส่วนตัวเมียอยู่ที่น้ำหนัก สองจุดเก้า ถึง สามจุดหก กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ให้ไข่ดกมากๆเลย อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย ฟองต่อปีนะครับ ซึ่งจะเป็นไก่ไข่ที่ให้เนื้อ ให้ไข่นับนะครับ แล้วก็ เปลือกไข่ก็จะมีสีน้ำตาลแดง เอ่อ สีน้ำตาลอ่อนนะครับผม เป็นไงครับ น่ารักมากๆเลยนะฮะ เมื่อเราไปเลี้ยงสี่สายพันธุ์นะครับ ก็ อาจจะมีความน่ารัก คือลูกค้าจะเลือกเฉพาะตัวผู้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็นอกนั้นจะเป็นตัวเมียทั้งหมดเลย เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงาม แล้วก็ทานไข่นะครับ นี่น่ารักมากๆเลยนะครับ เราก็จะไปเลี้ยงดัดแปลงนะครับ เลี้ยงในสุ่มไข่แบบนี้ได้นะฮะ แล้วก็ใช้เสื่อน้ำมันรองพื้น ผ้าปลายนะครับ แล้วก็โรยแกลบเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อป้องกันแกะออกข้างนอกด้วยนะครับ โดยต้องใช้เสื่อน้ำมัน แล้วก็จะมีกระติกอาหารที่ให้น้ำ มีคอนนอนแบบนี้ แล้วก็มีไฟให้สร้างความอบอุ่นนะครับ เป็นไงครับผม มีทั้งหมดหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ แล้วก็สรุปว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง นี่คือสายพันธุ์ไก่ไข่ไลท์ซัสเซ็กซ์นะครับ ต้นกำเนิดมาจากประเทศอังกฤษเลยนะฮะ เป็นไงครับ สวยมากๆเลยนะฮะ ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไก่ดำเคยูภูพานครับ เป็นไก่ไข่ที่เลี้ยงง่ายนะครับ โตไว ที่สำคัญไข่ดกเหมือนไก่ไข่อีกนะครับ ผมก็แนะนำให้ลูกค้าไปด้วย แล้วก็จะมีไก่ไข่โรสแลนด์เรดนะครับ เป็นไก่ขนสีน้ำตาลแดงที่นิยมเลี้ยงทั่วไปอยู่แล้วนะ ให้ไข่ดกฟองใหญ่ นิสัยเชื่องเป็นมิตรนะครับ ไงครับ และสุดท้ายนะครับ เป็นไก่ไข่ Blue Australorp นะครับ ก็จะเป็นสีบลูมาจากออสเตรเลีย หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ